อ่ะโอเค กล้องผมไม่โฟกัสกล้องขออภัย ในโครงได้เนี่ยตัวเริ่มเราไปแบบ <laughs> ส่วนใหญ่เราจะมี promo ในเป็นทีสอาชา อีเนส แตมพิโอนี่ เมเดนออฟสปิเบอรี่ แพมินิทิ้งไตเนลนา ฟาเวอร์ นักปราชญ์ ซีเวีย คีทิ้งไต ดอพีจี ฮิวเกตสามใส่สี่เลย ส่วนใหญ่พวกเนี้ยผมจะใส่อย่างสี่ สี่ สี่ แต่ผมมีคีทิ้งไตแค่สองใบก็เลยใส่ ใส่คีเป็นคีโซ ถามว่าคีทิ้งไตกับคีตัวนี้ ใส่คีทิ้งไตดีกว่า ตัวนี้ใส่มาไม่ได้ใช้เลย นอกจากกาทิ้ง แค่ไม่ได้ใช้เลยก็คี ผมจะใส่เป็นคีแปดดอสี่ฮิวสี่พอนะ ไม่มีพวกฟอนต์ เอ้ย คีไม่ใช่คีแปดคีเจ็ด เพราะว่าใส่โอเวอร์มาด้วย โอเวอร์เขียวธรรมดาเลย ก็จะมีเก่งกว่าอนาคตนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็จะมี promo มาใหม่ประมาณนั้น ก็คือ deck มันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะ deck มันมีแค่นี้ แต่ถามว่ามันเก่งยังไง เดี๋ยวเราต้องมาพิสูจน์กันเอง โดยพวกแพนโทเค็นก็จะรู้แล้วกันเลยนะ ไม่มีความสามารถอะไรเลย แล้วก็ใส่มาห้า ควิกชิล อันนี้ตัวปิดช่วง จี บี จี บี แปด อันนี้ตัวเก็บ เก็บน้ำเมาชื่อต่างตอนที่กองเราใกล้หมด อันนี้เรียกเพื่อน อันนี้การหนา อันนี้เก็บชื่อเหมือนสองเขาจะชาร์จหนึ่งของใหม่ดีมาก อันนี้ตัวเปิดประจำ <laughs> ตัวเปิดประจำนีโอรู้อยู่แล้ว อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ขออภัย ไม่ได้ไลท์แวนหรอก แต่เอามาหงาย <laughs> อันนี้อ่าชื่อเหมือนเยอะเกินก็ใช้ อันนี้ของใหม่ อันนี้ของใหม่เดี๋ยวน่าจะมีคนยังไม่รู้มั้ง ก็คือ auto auto van เมื่อมันตีจ่ายบาทเดียว เลือก unit สองคนชื่อชื่อเหมือนกันสองใบ stand แล้วก็ active once per turn ทิ้งมือหนึ่งเรียก unit หนึ่งใบค้นหาจากกองสองใบ อ่าเรียกหนึ่งใบ หาจากกองสองหนึ่งใบ call หนึ่งใบขึ้นมือ ตามนั้น อันนี้ใส่มาก็แทบไม่ได้ใช้เลยจริงๆ ไม่รู้สิส่วนใหญ่แพนโทเค็นไม่มีให้กินกับตัวเนี้ยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันไม่ทิมันไม่ทิศกิน อืม หรือถ้าไม่มีเมทิสก็ตัวนี้ก็ได้ ก็ถือว่าเป็นตัว stride ในช่วง main phase ที่ได้ทั้งขีทั้งหมื่น แล้วก็อันนี้ G Guardian ที่หนาพอพอหนากับ Antero แล้วก็ Force มีแค่นี้จริงๆ ผมอาจจะรีวิวแปลกๆเหมือนไม่คน ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดู เดี๋ยวผมค่อยบอกว่าใส่กี่ใบอะไรกี่ใบฮึบฮึบฮึบ อือฮึนะตัดเขาหน่อย จั่วห้า ฮึบฮึบฮึบ เก็บกันสองมาใบเดียว ที่เหลือเปลี่ยน เปลี่ยนสี่จั่วสี่ ฮึบฮึบ อือหือเกรดหนึ่งไม่มีครับ สแตนด์บรรยากาศเทิร์นจั่วหนึ่ง ทำไมต้องเป็นแบบนี้ เปิดห้าเลย โอ้โห เกรดหนึ่งหาย ขอบคุณครับ จริงๆไม่ควรเป็นอย่างนี้นะ ขออนุญาต ใส่เกรดหนึ่งมา test มันไม่ใช่อย่างนี้ เออ มันต้องได้เกรดหนึ่งแบบนี้ แล้วก็ ride เราเริ่มจั่วหนึ่ง แล้วก็เสกแผน ส่วนใหญ่เนโอเราจะเริ่มกันที่เริ่มหลังหรือเริ่มก่อนก็ได้ อ่ะสมมติว่าเริ่มก่อนก็ได้ เริ่มก่อนอ่ะเสกแผนมาปุ๊บ แล้วก็ผ่านคู่แข่งตีมาเราจะไม่เล่นไม่เป็นทีสขอบคุณครับ เทิร์นจั่วหนึ่ง แล้วก็ ride เป็นเนลน่า เนลน่าบาร์โซบาร์จั่วหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวที่สวยเสกแผน เข้ามาที่ไปเลยครับ หนึ่งใบ สกิล retire แพน จั่วหนึ่ง บวกอพันธ์ได้รับความสามารถ boost ข้ออีกใบ retire แพน จั่วหนึ่ง บวกอพันธ์ได้รับความสามารถ boost ได้ trigger ขึ้นมือก็ไม่ต้องกลัวอะไร เพราะว่าอย่างนั้นก็ได้เติม อย่าเอาเกรดสองไปข้างหน้า เอา van รับ damage อย่างเดียว van ตีเพื่อเขากักเต็ม เช็คสแตมพิโอนี่ กูแข่งตีปล่อยเลย เขาอาจจะตี double cri ก็ได้ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห บอร์ดเสีย อ่ะ พี จี ไปแล้วด้วย ทิ้งนี้เยอะเกิน <laughs> มาทำไมหลายตัว stand and draw เราเริ่มก่อนแล้วก็ต้องตั้งขารับ ride เป็นอีเนส ฟอร์สหนึ่ง เมื่อลงจ่ายบาร์โซบาร์ เปิดกองห้า ดูห้าสิ ดูห้าคอเดี๋ยวหน้า เสียดาย ถ้ามีชื่อเหมือนมันได้จั่วไปนะ ทีนี้บอกห้าแล้วเพราะว่าคอจากกอง สกิลเดี๋ยวหน้ามาลงจ่ายบาร์โซบาร์ จั่วหนึ่ง อืม เสกแพนอีนี้บอกไอ อีนี้บอกหมื่นละ อือฮึเมเป็นที่ retire ตัวนี้นะ retire จั่ว บวกพันบดได้ คอสแตมพิวนี่มา ตอนที่มีเสกแพนอีนี้บอกอีกห้าเป็นอีนี้บวกสิบห้า เมเป็นที่ retire จั่วหนึ่ง บวกพันได้แล้วความสามารถ boost แถบนี้ก็ได้นะเหลือไปเก็บไว้ก็ได้เก็บไว้ก่อน เอานี่ตีก่อนเลย ก็จะเป็นอยู่ที่สองหมื่นแปด ก็จะเป็นอยู่ที่สองหมื่นแปด แล้วก็ปรับคีย์ได้ ถ้าปรับคีย์เอาตัวมาเข้าโซ ก็ปรับคีย์ไปเป็นสองสิบยี่สองแปดสองคีย์อ่ะ เข้าโซ แวนตีบวกไปหมื่นห้าสองหมื่นแปดถึงคีย์ทวินได้เพื่อเช็ค ดอ พลังเดินหน้าจั่ว เป็นเช็ค ไม่มีอะไร เอาเนี่ยหน้าตีเลย ทิกเกอร์มาสามหมื่นเป็นฮิตบูทอีกหมื่นห้าเป็นสี่หมื่นห้าประมาณทันของนั้น มือแล้วก็จะหนาประมาณนี้ เข้าสู่ขากัน คู่แข่งเราจะเป็นเกรดคู่แข่งเราจะเป็นเกรดสามแล้ว เพราะว่าเราเริ่ม เอ๊ะ ใช่เราเริ่มก่อน แล้วก็ปาเจนการ์ดก็ได้ เจเนเรชั่นการ์ดบนมือเรามีตัวเสกแพนไหม บนมือเราไม่มีตัวเสกแพนดังนั้นเราต้องการ์ดไงดี เจเนเรชั่นการ์ดแล้วฉันจะการ์ดยังไง อืม การ์ดลากมือเหรอ เดี๋ยวเพิ่งสิ อืม มันการ์ดลากมือได้นะ แต่มันเสี่ยงอยู่ แล้วการปกติก็ได้ สองหมื่นห้าอ่ะ พี จี อะ ทิ้งเกียร์สองก็ได้ แล้วก็เช็คดรอปนิดนึงนะเดี๋ยวหน้าเสร็จ เดี๋ยวหน้าเสร็จการอีกหมื่นห้าก็ได้ อือฮึในดอกโซนมีเดี๋ยวหน้าสองใบได้อยู่ อ่ะทิ้งเจนการ์ดไป เจนการ์ดเป็นตัวคืนคอร์สไว้นี่ มันบอกว่าเก็บยูนิตจากดรอปโซนชื่อเหมือนกันสองใบ เข้าใต้กล่อง หากมีชื่อเหมือนกันก็เดี๋ยวเขาจะชาร์จ เขาอาจจะแห่ถ้าเขาแห่มากๆเราก็ต้อง พี จี กาไปก็ได้ แต่ในที่นี้ขอประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวไม่มีรีวิวเล่น สแตนต่อ อ่ะเรามีฟอนต์แล้ว แล้วก็ไล่อาชา ไล่อาชาไปเลยไม่ต้องคิดมากกว่านะ แล้วก็ทิ้งผลรวมไปเกรดสาม ทิ้งเกรดหนึ่งทิ้งได้ Strike Generation Strike เป็นกริกซีน่าหงายซีโคร คอแพนจำนวนจีโซนก็ได้สองใบก็คอมาสองตัว แล้วก็แพนโดแค่จะยืนอยู่ที่สองหมื่นนะครับนะ จากนั้นก็ทำการใช้ Strike Skill ของอาชาบาร์หนึ่งเลือกเป็น อ่าเมมินทีส เออ จะเจอไหม หรือหมดแล้ว หมดแล้ววะ ใช่หรอ เออหมดแล้ว งั้นต้องเลือกสแตมพิโอดีแหละ แย่จัง น่าจะลง damage zone กับดอกโซมละ ไม่เป็นไรก่อนนะ คอมาบวกสองพันก็จริง แต่ว่า เออคอบวกสองพันก็จริง แต่ว่าเราอยากได้แพนโทเค็นมากกว่า โทษนะ <laughs> อ่าฮะ retire ตัวนี้ retire จั่วบวกกับพันบูทได้ ทำไมเธอมางี้ล่ะ มาเลย <laughs> มา นึกว่าจะไม่ได้ใช้แล้วดันโผล่มา อันนี้ก็ตีสามหมื่นสาม ตีเลยสามหมื่นสามไม่ต้องคิดมากเล่นไปเลย ชิวๆ อันนี้ก็ตีออกสิบห้าสิบเก้ายี่สิบเก้าอ่าแวนตีขี้เห็นเข้าโซ่ แวนแปดหมื่นจัวหนึ่งจัวนี้ฮิว ไม่น่าใช่งี้เซ่ตีออกไปเลย ก็จะเป็นบวกหมื่นไปสามสิบแปดบวกพันเอ็ดห้าสิบแปดถึงที่สามได้ห้าสิบแปดถึงที่สามได้เปิดกองได้ อุ้ยเปิดเป็นโอเปิดโอเวอร์เสียดายแต่เราคาดคะเนไม่ได้นะแบบว่ามันเป็นเด็กแวนการ์ดแวนการ์ดมันคาดเดาอะไรไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมไม่รู้สิ ของนี้ดีกว่าอุ้ยกระจายเลยคุณดูสิคุณฮึบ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 เก็บเป็นไปที่ไปเทิร์นหน้าก็ได้นะถ้าคุณห่วงแผน <laughs> ถ้าผมแผนคือเบียร์ขอแผนอันนี้ขอทับไปนักปราชญ์เห็นเกรดศูนย์สองใบบาสหนึ่งจั่วโอเคบวกห้าเทปเปอร์ได้เช็คเช็คดอนักปราชญ์ตีเบาพลังนักปราชญ์จั่วหนึ่งเช็คคิอืมส่วนใหญ่เขาจะกันแบบว่าส่วนใหญ่เขาจะ พี จี นี่ก็นี่อ่ะคีให้ตัวนี้พาวก็ให้ตัวนี้ไปอืมอันนี้ก็ตีออกสมมติห้าแพนได้มาพาวมาเป็นอ่านี่แพนอยู่ที่สองหมื่นฟอสสามหมื่นทิกเกอร์สี่หมื่นสี่หมื่นสองขีทำนองนั้นนะแพนเกตสวนจะตีออกเกือบสี่หมื่นคิดเอาจบเทิร์นคืนมีนี่ไหมฟาเบอร์คัพแพ็คไม่มีก็ผ่านเทิร์นโหสี่ damage ขารับมือเราไม่ต้องห่วงมือเรามีกัน <laughs> นี่ไงมันได้โอเวอร์จริงๆโอเวอร์ พี จี ทิ้งใครก็ได้ทิ้งอีเนสไปทิ้งใครก็ได้ทิ้งอีเนสอันนี้ไปเลือกเจนการ์ดเจนการ์ดเออเป็นค่าคอเจนการ์ดเลือกแอนเทโลเอาชิวหนาแอนเทโลมาลงช่องการ์ดโซบาร์ชิวเพิ่มอีกทีหนึ่งอือฮึ พี จี ก็ได้นะ แต่ระวัง แต่ระวังไม่มีบาสเล่นก็รับบาสมาก่อนก็ได้ ลูกจั่ว โอ้โห จั่วนี่ฮิวไฟนี่ฮิวได้ใช่ไหมเมื่อกี้ ทิ้งใต้ แล้วก็จะสไตร์เป็น ใครดีเนี่ย สไตร์น้อยเสียด้วย เมมทีหมดแล้วนักปราชญ์ไม่น่าเหลือ แต่แบบนี้ก็ได้ อืม สไตล์สกิล มันไม่มีอะไรละ เหมือนท้อแท้นะ เออ เหมือนท้อแท้ รีไทาย จั่ว เออ เดี๋ยวฟาเวอร์มาอย่างดีเว้ย คอฟาเวอร์ ฟาเวอร์สิบแผ่น แผ่นจะอยู่ที่หนึ่งหมื่นนะ เพราะว่าซีโคมันหงายนะอยู่ตรงนู้น กล้องก็ดับจังเลยเนี่ย สองหมื่น เอาแวนตีต่อก็ได้ แวนตีสองแปดบวกแพนหมื่นหนึ่งก็สามสิบแปดทิปเปิลได้หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เอาไว้ลงกาดเลยหรือไง อันนี้ตีเลยหมื่นห้าบวกสองหมื่นสามหมื่นห้า จบเทิร์นฟาเวอร์ขึ้นมือเพราะรีไทายแพนสองตัว รีไทายหลังแวนดีกว่า แล้วก็ฟาเวอร์ขึ้นมือจากดรอปโซน ถูกต้อง สกิลของแวนการ์ด เก็บชื่อต่าง กี่ใบก็ได้ ก็เก็บให้หมดเลยชื่อต่าง นี้ อันนี้มีแล้ว อืม ตอนเริ่มก็เอา <laughs> เอาหมด เก็บชื่อต่าง นี่นะ เก็บชื่อต่างกี่ใบก็ได้ จากดรอปโซน อือฮึ เข้ากล่อง สับ เก็บห้าใบหรือมากกว่าได้จั่วเขาจะชาร์จโซชาร์จ จั่ว เคาน์เตอร์ชาร์จ โซชาร์จ อืม แล้วคืน มีจีงาย จี จีโซนไง ห้าใบละ ทีนี้ ขารับต่อเนี่ย การ์ดมันไม่ <laughs> การ์ดมันไม่น่าหมดง่ายๆหรอก มันมืออะ พี จี ก็ได้ อ่า คีย์ก่อน หมื่นห้า เสพ ห้าบาท ถ้าเขาตี ยังไงเขาต้องตีออกประมาณ สองหมื่นกว่า เจนการ์ด อ่ะ ทิ้งเจนการ์ด เจนการ์ด เราเรียกตัวเสกแพนได้ แล้วก็เติมมือ แล้วก็คือเราเรียกเมียว่า แต่เราจะหงายเป็นตัวนี้ หงายเป็นมังกร มังกรบอกว่าลง เอามือไว้ลงบนคอ คอเนียวหน้า เนียวหน้ามาลงบาส โซบาส อิชิไมดรอ โอเค อิชิไมครอ ก็จะบวกชิวไปเป็นสามสิบเอ็ด สิบอีกห้า สามสิบหก ก็ได้เหมือนกัน จริงไงกี่ใบแล้ววะ สาม หก โอเค หกละ ก็การอีก อ่ะ เจนการอีก เออ มันน่าจะมีไอ จีการ์ดเพื่อไอเก็บอีกใบ ไม่ได้ซื้อมา เสียดายซื้อมาใบเดียว เฮ้อ เฮ้อเลย ชื่อเหมือนกันแหละ มีแพนสองตัว มีแพนสองตัว ขออภัยมีแพนสองตัวเหรอ บวกหมื่นเป็นสองหมื่นห้าบวกแวนสามสิบหก อืม โอเค เรามี G Zone เจ็ดใบละ อ่า พี จี ก็ได้ ทิ้งซีเวีย โอเค มาต่อ Stand draw แล้วก็จะ ทิ้ง Strike กีไปแล้วใช่ไหม ปิดเลย G Zone เรามีงานแปดใบละ ตรงนี้ด้วย นับตรงนี้ด้วย Strike Skill จะใช้ไหม Strike Skill เรียกเมเบนทีสเหรอ เมเบนทีสไม่รู้ไปยัง กลัวใช้แล้วมันเสียดิบ้าไม่ต้องใช้ก็ได้ เมเบนทีสรีไทร์แพน ชัวร์หนึ่ง บวกกพันบนได้คอ ฟาเวอร์ ฟาเวอร์สิบแผ่น ขยับลงมา คอนักปราชญ์เห็นเกสสูสองใบบาสหนึ่งจั่ว ฟิลนี้บวกห้าห้าโอ้โหได้ตัวเริ่มขึ้นมือ มีหรือเปล่าเด็กที่ได้ตัวเริ่มขึ้นมือนอกจากเนเดต้าอาจจะมีก็ได้ไม่รู้สิ แล้วก็ตอนนี้ แวะเมื่อเออแฟนหลักๆคือเวลา จี บี แปด อะเวลามันตีอะเก็บ normal สามแล้วก็คออะ เราต้องเก็บชื่อเหมือนเว้ยซึ่งเราจะเก็บเป็นพวกเกรดหนึ่ง หรือเกรดสองก็ได้ซีเวียก็น่าเก็บนะ บนมือมีสวิตเบอรี่ คอสวิตเบอรี่ไปดีกว่า พยายามให้กองมันมีชื่อต่างเฮ้ยอันนี้เป็นบวกห้าห้า ของนี้ดิแล้วก็คอคอแพนด้า หลังฟาเวอร์คอทำไม อืม อ่ะคอไปให้มันลงหลุมไป แบบเป็นเกรดสามโซชาร์จได้ซูวิเบอรี่สวยแล้ว ขอแค่ดับดาเมโซไม่มีอ้าดับดาเมโซมี ยากแล้วทุกคน ตัวอะไรชื่อต่างแล้ววะ เมมทีไปแล้วซูเบอรี่ ซูเบอรี่ในกองมีกี่ใบวะตรงนั้นไปหนึ่ง ตรงนี้สามหนึ่งไซโซ ไซโซกี่ใบเอ่ยไซโซมีใบเดียว บนมือไม่มีสักใบ เอาวะเอาแบบนี้แหละ อันนี้ตีก่อน หมื่นห้าบวกหมื่นสองหมื่นห้า แล้วก็บวกจากไอซีโคเป็นสามหมื่นเป๊ะ อันนี้ตีต่อ อันนี้หมื่นสามสองหมื่นสามบวกอีกหมื่นห้าสามสิบแปด van ตี skill เมื่อ van ตี เก็บชื่อต่าง เก็บชื่อต่างได้จากดับโซน van เป็นอาชาโอเคจำไว้ เราจะเก็บใครทุกคน เราจะเก็บใครได้ เก็บสแตมพิโอนี่ดีกว่า อยากเก็บเขาเกรดหนึ่งมากกว่าเกรดหนึ่งมัน boost แรงไง แล้วคือสวิตเบอรี่ฉันเข้า damage zone ไปแล้ว เก็บน้ำเมาเก็บไปก็ได้ เก็บมันไม่ มันเก็บสามใบ แต่ว่าตอนคอขอชื่อต่าง ซึ่งเราจะเลือกเป็นสวิตเบอรี่ <laughs> มีใบเดียว จริงจัง เออ มีใบเดียวจริงจัง ความจริงมันต้องเลือกตัวที่มันอยู่ในกองอ่ะให้ดีที่สุดเว้ย แต่ผมพลาด พลาดมหันต์เลยแหละ พอได้ใบเดียวก็บวกให้หมื่น ตัวนี้กับตัวนี้บวกหมื่นตัวละหมื่นเสกแพนมา แวนไปเกตสาม soul charge เฮ้ย soul charge ถูกแล้ว เดี๋ยวเสกแพนตรงนี้ดีกว่า เพิ่ม wave van ก็จะตีออกที่สองหมื่นแปดสามสิบแปดสามสิบแปดบวกหมื่นสี่สิบแปด หนึ่งคีออซูเบอรี่ คีออซูเบอรี่ โอเคเกตหนึ่ง โหลดมาเป็นสองหมื่นสามบวก trigger สองใบสี่หมื่นสามสี่หมื่นสามสามคี ตีก็ได้ เออ แรงดี สุดยอด ไปที่เอาสองหมื่น ก็ประมาณนี้สำหรับ deck ของ อ่า อาชา ไม่ใช่อาชาดิ อ่ากับอาชาถูกแล้ว แต่เป็นเอเนต้าพรีเมียม ประมาณนี้พอนะ ก็มีความคิดเห็นยังไงก็มาบอกกันได้ หรือคิดว่าคนรีวิวมันรีวิวแปลกๆก็ <laughs> ตำหนิตามชมกันได้ จริงๆอ่ะ combo อ่ะ เมื่อกี้คืออยากให้มีซูเปอร์รี่อ่ะในสนามอ่ะ อย่างนี้อย่างนี้เว้ย ถ้าในสนามผมมีซูเปอร์รี่อย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเช็คให้ดูนะ ในสนามมีซูเปอร์รี่ใช่ไหม แล้วผมก็คอแพนไว้ตรงเนี้ย ทอทับเลยหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย แล้วก็ทุกตัว เอ้ยอันเนี้ยมันเป็นตัวนี้อยู่ละ เป็นตัวให้เลือกแล้ว เขามาสามใบก็จะบวกไปสามหมื่น ถ้ากับว่าซูเปอร์รี่จากที่มันตีหมื่นสามมาแล้ว มันก็จะบวกไปสามหมื่นเป็นสี่หมื่นสามเว้ยสี่หมื่นสามสี่หมื่นสามสี่หมื่นสาม สี่หมื่นสามบวกสี่หมื่นสามได้เท่าไหร่ล่ะ แปดสิบหก ถ้าบวกฟอร์ด้วยก็เป็นเก้าสิบหกเกือบแสนอะ ใช่ เป็นเกรดหนึ่งแบบตีแรงแบบดื้อๆเลย ก็เลยแบบเออ ถ้า มันทำได้ก็ถือว่าแรง แต่ทำไม่ได้ก็นั่นแหละ แล้วก็พีคสุดคือ พีคสุดคืออะไร ตัวเริ่มขึ้นมือเลยเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับนะสำหรับ deck อ่า เนลต้าพรีเมียม ที่คุณอาจจะจัดหรอเองก็ได้ หรือคุณอาจจะงง ส่วนตัวคิดว่าเดี๋ยวต้องไปเอาสูตรบริษัทเพิ่ม แล้วผมนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมนะแล้วคลิปหน้าผมอาจจะเป็นเรียนนอนพรีเมียม ก็เป็นได้ อาเดียว